สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม ตอนนี้รถวินครับกำลังจะขึ้นเทรลเลอร์ครับ เสี่ยโต้งเอาเทรลเลอร์มา มารับแล้ว เตรียมจะไปส่งที่อู่ นะครับ คืนนี้ไม่มีงานต่อครับแต่ก็ไม่แน่ดึกๆช่างมิงครับขับเทรลเลอร์ เขาขับรถวินครับขออภัย ทีมงานรถวินช่างอุ้ยรัตนบุรี เราอยู่ในเขตของตำบลแคนครับอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ มาลากรถเกี่ยวข้าวนะครับไอ้หนุ่มไวไฟ ของเสียโต้ง เจนิด ติดลม ลากขึ้นอย่างดุเดือดเลย รอเทรลเลอร์อยู่ประมาณสองชั่วโมงครับ เทรลเลอร์ก็มา มืดหน่อย เตรียมความพร้อมครับ ก่อนขึ้นเทรลเลอร์ มาแล้ว เรียบร้อยครับ เก็บขาค้ำเก็บบันได เตรียมตัวไปต่อครับ ทีมงานทำการล็อกโซ่ครับ safety ครับ เดี๋ยวรถวินหล่นหายกลางทางครับ
ตรงใด หนึ่งสอง เอก เออ
อ้าวได้แล้วเรียบร้อย
อยู่มัด แต่มาอยู่
โอ้ไปแล้วครับติดเครื่องแล้วครับ
อยู่ด้วยลูกด้วย
ติดเครื่องแล้วไปแล้ว
เล่นเล่นอยู่นะ
เสร็จสับเรียบร้อยครับเตรียมตัวออกเดินทาง นู่นแหละครับเจอกันที่อู่ นะครับที่อู่ช่างอุ้ย บ้านยางซุมครับตำบลไผ่รัตนบุรีสุรินทร์ นะครับติดโรงน้ำแข็งกิมซุนไอเลย ติดต่อเรียกใช้บริการก็ศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด สี่ เก้า เก้า แปด เจ็ดครับผม ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ